มองเกมนี้เป็นไงบ้างครับกับทีมเรา
ก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะครับ
กองเชียร์ทั้งสองทีมขออนุญาตเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษครับ
มีหลาย ๆอย่างที่เราต้องแก้ไขอีกเยอะครับ จริง ๆเราควรจะชนะ ตั้งแต่ครึ่งแรกปิดเกมได้แล้วครับ แต่อย่างว่าครับ
มาชมและมาเชียร์เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีม
เด็กเรามัน consistent ครับหรือว่าความมาตรฐานมันยังไม่คงที่ครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับคู่ต่อสู้พามครับ
และก็คู่ที่สองด้วยนะครับผม
อย่างอาจารย์จุนก็เคยเป็นอาจารย์ของผมเอง แล้วก็เป็นโค้ชของผม
ขออนุญาต
เขาก็ทำได้ดีเพราะว่าเด็กที่อยู่กับอาจารย์จุนก็เชื่อมือได้ครับว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
ทีมสตาฟโค้ชของฝั่งสายตรวจครับท่านผู้บังคับการถามว่าต่อกี่ลูกครับแมตช์นี้
วันนี้เปิดรายชื่อ 11 ผู้เล่นมาถือว่าเกือบจะเป็นชุดที่ full team ที่สุดของทีมเราตรงนี้โค้ชมองไงถึงส่งผู้เล่นชุดหลักมา
ก็อย่างที่บอกครับผมภาณุเดชใหม่วงอย่างวันนี้ที่ทำประตูได้แล้วก็ เจ้าก้าวนะครับผมเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บ รวมถึง โฟแล้วก็พี่โทเองจ่าโทเองคือเรา rotate กันเราหมุนกันเพื่อให้ได้ match fit ด้วยในเกมนี้ แล้วก็
ที่หนึ่งสาย A นะครับที่หนึ่งสาย
รวมถึง
A ครับกองกับการสายตรวจนะครับ
หลายๆคนเจ้าบิ๊กเองอะไรเองที่เราจับลงไปครึ่งหนึ่ง
วันนี้ในคู่แรกเรามาเจอกับ
แต่ว่าอย่างที่บอกครับทีมผมสามารถสับเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลาไม่ว่าใครจะเป็น 11 ตัวเลขก็ตามครับผม
ที่สองของสาย B นะครับกองกับการต่อต้านนะครับ
ดูจากการวอร์มของทั้งสองทีมนี้
พอใจกับลูกทีมวันนี้มากน้อยแค่ไหน
จะเป็นการวอร์มแบบชิวๆนะครับ
ก็อย่างที่บอกครับมีหลาย ๆอย่างที่เราต้องแก้ไขครับถามว่าพอใจมากน้อยแค่ไหน
แน่นอนแน่นอนครับแน่นอนครับ
ก็ดีใจกับชัยชนะครับผมแต่ว่าถามว่า
แต่ดูวันนี้
happy ไหมไม่ได้ happy กับ
ฝั่งต่อต้านนี้รู้สึกจะพามาเยอะนะ
ผลการแข่งขัน 100% ครับเพราะว่ามันเห็นจุด
พา
หลาย
เยอะ
มาเยอะ
อย่างข้อบกพร่องที่เราต้องไปแก้ไขต้องไปทำกันอีกครับ
มากครับเยอะมาก
แผนการเล่นคือชนะไว้ก่อน
พูดถึงกับเกมหน้าที่เราจะต้องเจอสุพรรณในวันเสาร์หน่อยครับ
อ๋อ
แผนการเล่นคือชนะ
เป็นไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกครับผม
เน้นความสด
เน้นความสดใหม่
เราโฟกัสไปเกมต่อเกมครับเราโฟกัส
วันนี้กองเชียร์ต่อต้านนี่
ที่ทีมของเราตอนนี้ครับเราโฟกัสแค่ว่าเมื่อไหร่ถ้าเรา
เตรียมฟอร์มทีมได้ดีมากนะ
ทำประตูได้
มีแบ็คดรอปนะมี
เราเล่นในแบบที่เราต้องการเราไม่เจอปัญหาภายนอกสนามหรือปัญหาต่างๆที่
ดนตรีสดมาร่วมด้วยนะครับ
ไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับฟุตบอลในทีมนะครับผม
มาในสี ไม่ต้องพูดถึงการเมืองนะ
เราก็อาจจะ
มาแบบคนละพวกเลยมองอย่างชัดเจนเลยนะ
มีโอกาสคว้า 3 แต้มในบ้านได้ครับผม
สุดท้ายครับขอบคุณแฟนบอลหน่อยแม้วันนี้จะไม่มีถ่ายทอดสดแต่ก็ส่งกำลังใจมาเชียร์ที่สนามแล้วก็ติดตาม
คู่ที่สองมาแล้วขอเป็นกำลังใจขอเสียงให้ไม้
ก็เหมือนเดิมครับผมฝากขอบคุณครับผมมาดูทีมเจนใหม่กันครับฟุตบอลมันสวยงาม
เกมด้วย
มาเร็วครับมาเร็วครับ
ครับ มาสร้างฟุตบอลที่สวยงามกันมาชมเข้ามาดูกันมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาให้กำลังใจทีมงานสตาฟโค้ชนักเตะ
มาเร็วคู่ที่สองเราก็มารอแล้ว คู่ที่สองนี้เป็นม้ากับผ่านฟ้า
อยู่กับเราเวลาวันที่เราชนะครับผมแต่วันที่เราแพ้ขอร้องอย่าด่าพวกเราเลยครับบางที
ม้ากับผ่านฟ้านะครับ
รู้สึกว่าวันนี้ผ่านฟ้าจะ
เราก็เต็มที่แล้วเราตั้งใจแล้วครับ
กองเชียร์สาวๆหายไปไหนวันนี้
เราสู้เต็มที่ครับ ด้วยงบประมาณการทำทีมเท่านี้ด้วย
เดี๋ยว เห็นบอกว่ากำลังเดินทางมา
บัตเจ็ตที่เรามีครับผมก็ต้องฝากไว้ด้วยครับผม
กองเชียร์สาวๆไม่ต่ำกว่า
มาพูดถึงเกมวันนี้หน่อยเราเอาชนะพามได้แล้วผ่านเข้าสู่รอบต่อไปวันนี้ทีมเราเป็นไงบ้างเล่นกันเป็นไงบ้าง
ครับขออนุญาตนะครับแจ้งทั้งสองทีมนะครับกองกับการสายตรวจและก็กองกับการต่อต้านนะครับอีก5 นาทีนะครับเรียกรวมนะครับ11 ตัวจริงนะครับ
ก็ สำหรับตัวผมก็วันนี้ครึ่งแรกเราเล่นดีแต่ครึ่งหลังเราอาจจะ drop ลงไปหน่อย เพราะว่า
วอร์มอีก
อาจจะแบบบางคนแม่งห่างเกมมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
5 นาทีนะครับ
ก็เดี๋ยวจะพยายามทำแบบให้มันแบบpower ให้มันเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนตัวนุ้มมองว่าวันนี้ทีมเราส่วนไหนที่ทำได้ดีและส่วนไหนที่เราต้องปรับปรุงบ้างครับกับเกม
ผมว่าวันนี้เกมรุกเราทำได้ดี แล้วก็ครอบครองบอลได้ดีครับ แต่ พอเราโดนกดหรือว่าโดนแบบวิ่งไล่อะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่ได้ละเอียดพออะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องไปแก้ไขบอลเท้าสู่เท้า ที่แบบจะบิวขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เกมแรกของตัวเองใน 90 นาทีเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ลงมาเล่นในสนามหญ้าอีกครั้งในรอบเกือบปีครับ ก็ ดีใจครับที่วันนี้ ได้เล่นเต็ม 90 แต่ร่างกายผมก็ต้องแบบพัฒนาขึ้นไปอีกครับ
พอใจกับฟอร์มการเล่นของตัวเองในวันนี้มากน้อยแค่ไหน
ก็พอใจครับ เพราะว่าร่างกายผมก็ยังแบบไม่ได้เต็มร้อยมากมายอะไรเงี้ยครับ ก็วันนี้ก็ยิงประตูได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมครับที่ ช่วยกันเล่นอะไรเงี้ยครับให้ผมมีประตูได้อะไรเงี้ยครับ
ขอบคุณแฟนบอลนะครับที่มาเชียร์แล้วก็ลุ้นอยู่ทางบ้านแม้จะไม่มีถ่ายทอดสดก็ตามนะ
กองเชียร์ครับกองเชียร์
ก็ขอบคุณแฟนบอลครับที่มาเชียร์ที่สนาม แล้วก็ที่มาเชียร์กับ
ขอทราบความพร้อมกองเชียร์หน่อย
ที่ ไม่ได้มีถ่ายทอดใช่ไหมครับก็ขอบคุณครับที่ส่งกำลังใจมาให้ผมในสนามครับ
ขอเสียงหน่อยครับ อ้าวยัง
เพราะผมก็
เริ่มทยอยมาแล้วเริ่มทยอยมาแล้ว
สัญญาว่า จะวิ่งในทุกๆเกมที่เราได้แข่งขันอะไรเงี้ยครับ